เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี เก้าห้า รถสภาพดีนะครับ พันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับพร้อมใช้ต่อได้เลยเป็นตัวท็อปด้วยนะครับออปชั่นสุดคุ้ม เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเบาะผ้าฟูๆไม่ขาดไม่โทรมห้องเครื่องสะอาดนะครับเดิมๆบางๆเลยทีเดียว คันหน้ารูน็อตยังกลมครับไม่มีรอยชนหนัก ขายเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกเจ็ด นะครับกันยา หกเจ็ด เกียร์ออโต้แท้นะครับขับดีวิ่งดี ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แม็กสวยๆครับกับยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาว พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่ครับบางใหญ่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ